ตั้งแต่จีนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาวเมื่อปี 2022 กีฬาฤดูหนาวก็เป็นที่สนใจมากขึ้น ด้วยสภาพธรรมชาติที่สวยงามและสกีรีสอร์ทที่ทันสมัย ทำให้ซินเจียงกลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้ชื่นชอบกีฬาฤดูหนาว สกีรีสอร์ทแห่งนี้ในอัลไตเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับประสบการณ์ฤดูหนาวจำนวนมาก
我们是河南濮阳的，
นักท่องเที่ยวบอกว่า มาจากมณฑลเหอหนานเพื่อมาเล่นสกีที่ซินเจียง
我们一行四个人来新疆滑雪，也是第一次到禾木。
อัลไตกำลังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเล่นสกี เพราะมีภูเขาและสกีรีสอร์ทหลายแห่ง มีภูมิประเทศที่หลากหลาย และมีช่วงเวลาที่สามารถเล่นสกีได้ยาวนาน ในช่วงฤดูหนาวปี 2023-2024 มีนักเล่นสกีมาเยือนอัลไตกว่าล้านคน และตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวมาเยือนสกีรีสอร์ทใหญ่ 3 แห่ง วันละกว่า 6,000 คน ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา การท่องเที่ยวฤดูหนาวในเหอมู่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและที่พักต่างๆที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวกว่าหมื่นเตียง
随着现在这个国家大力的推广这个冰雪的这个政策的一个扶持，咱们这边的这个
เจ้าของธุรกิจโฮมสเตย์บอกว่า
景区的这个建设也，所以我觉得这个地方还是
ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐในการวางแผนและส่งเสริมการท่องเที่ยว
很有前景的一个地方。
ทำให้เหอมู่จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฤดูหนาวที่มีอนาคตสดใส จีนมีแผนขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและกีฬาฤดูหนาวให้เติบโตกว่า 1.5 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 7.5 ล้านล้านบาท ภายในปี 2030